ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ Channel rexing กันอีกเหมือนเช่นเคยนะฮะก็ห่างหายจากการทำคลิปไปพอสมควรนะครับผมวันนี้ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีมาทำคลิปลงช่องกันบ้างนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมน่าจะยี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ PES ก็ได้ทำการอัปเดตภาคใหม่มาแล้วนะครับผมจริงๆก็อัปเดตอะไรไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากนะครับผมก็มี เปลี่ยนพวกอัปเดตนักเตะข้ามทีมอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็การ์ดอะไรพวกนี้ status อะไรพวกนี้นะส่วนในเกมก็ไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรมากจากเท่าที่ผมเล่นมานะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องของการเข้าเซิร์ฟเวอร์อยู่นะผมต้องมากด retry retry เพราะว่าเหมือนว่าเซิร์ฟคนจะเล่นเยอะบ้างหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเหมือนเซิร์ฟเขาจะยังไม่ค่อยเสถียรพอมั้งแต่คือก็เล่นได้นะแต่คือจะมีปัญหาในการเข้าเซิร์ฟนะผมแล้วก็เวลามาเปิดแพ็คเนี่ยกูต้องกด retry บ่อยมากเลยแม่งโคตรน่ารำคาญนะฮะก็วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คกันนะผมก็เข้าสู่เนื้อหาวันนี้เลยกันนะผมผมก็ได้ดองแพ็คจากการเล่นอีเวนต์แล้วก็เก็บ quest อะไรกันมาได้สิบแพ็คนะฮะก็จะมีเป็นแพ็ค silver แล้วก็แพ็คโกนะฮะที่เราจะสามารถได้จากการเล่นในอีเวนต์นะผมในการเสริมเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดแพ็ค silver ก่อนเลยนะผม ก็แพ็ค silver ball นะผมก็เราก็จะมีโอกาสได้นักเตะ ในระดับ silver ไปจนถึง บอลดำนะหรือว่า black นะครับผมแต่ก็คือเราก็ไม่ต้องไปหวังบอลดำหรอกครับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคือแต่ผมเคยได้ กาเลเบลจากแพ็คนี้นะอ่าลีกสเปนนะอะไรครับผมไม่หวังอะไรอยู่แล้วฮะอะไรวะเนี่ยเดบันเต้อะ กาเซียนะฮะโอ้ต่อมาครับผม อันนี้เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะฮะลีกสเปนอีกแล้วนะฮะ โอ้เสื้ออะไรเนี่ย เออีบาร์เสื้อเนี่ยแกมาแพ็กโกครับผม stat เยอะสุดในนี้ก็จะเป็นเมสซี่นะเก้าสิบสี่นะครับผมลองมาก็เป็นโดนะฮะเดบรอยเนมานะครับผม เลวานโอบลักเอ็มบัปเป้นะอันนี้เป็นการ์ด base นะการ์ดปกตินะฮะโอเคมาบอลดำครับไม่ขออะไรมากขอบอลดำแค่นั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็น top สิบก็ได้บอลดำก็พอ ลีกอังกฤษครับธงชาติอะไรไม่รู้ดูไม่ทันโอ้เชลซีเบอร์สิบใครวะปุริสิต เย้เด้ปุริสิตวะ ไหนดู stat หน่อยเท่าไหร่วะปุริสิต แปดสิบสองนะฮะ ผมสามารถเอามาใช้ได้ด้วยเนี่ยคือทีมผมขาด จะจะเรียกว่าขาดปีก <laughs> มันก็มันก็ขาดอยู่มั้งปีกจริงๆจังๆที่ stat ดีๆหน่อยอะ มา โอ้โหไทยแลนด์ไม่ใช่ฝรั่งเศสเยอะเด้ทำไมธงมันใหญ่ๆบอลทองนะทีมอะไรวะเนี่ย ไม่รู้จักครับ <laughs> ไอชิดธงมาซะใหญ่เลย แกมาด้วยความรวดเร็วครับ ลีกสเปนนะฮะ บอลทองท่าเตะ striker ครับกองหน้าบอลทองเบอร์สิบทีมอะไรวะเนี่ย ไอปีกซ้ายใช่ไหมไอชื่อเรียกยากๆน่ะอยู่โซเซดัดอ่ะ ใช่แล้วผมขอบอลดำมาขอบอลดำหน่อยขอบอลดำบอลดำมานะฮะดำดำมันดำดำนะฮะ ฝรั่งเศสนะฮะลีกฝรั่งเศสลิกเอิงกองไอโกนะฮะใครวะ โอ้โหน่าจะกับเบนเซม่าไม่ใช่ถึงเกมฟุตบอลในมือถือว่าเกมนี้น่าจะเป็นแบบ the best สุดแล้วนะ ไม่รู้ผมอวยเกินไปหรือเปล่านะ <laughs> ฟีฟ่าโมบายผมเป็นผู้เล่นฟีฟ่าโมบายมาก่อนนะแต่มันค่อนข้างจะเหี่ยกมากเลยแล้วผมก็เลิกเล่นไปแล้วมาเล่นเปสนะโอ้กองหน้าครับ กองหน้าลีกอังกฤษอาร์เซนอลใช่ไหมหรือว่าวูฟอะอาดาม่าไม่ใช่ โอ้เนลสันเซเมโดเนี่ย ใช่ป่าวะเซเมโดวะหน้าแม่งเซเมโดมากเลย ใช่แล้วนะผม โอเคเหลืออีกสามแพ็คมา เขารวดเร็วนะมีการล่ำรอเลยทั้งเส้นบอลดำครับบอลดำจัดมาดำดำที่ดำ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 อ่าลีกอังกฤษนะมา โอ้ยกองหน้าแล้วครับเบอร์สิบสองใครวะยี่สิบสาม ใครวะวิลเลียม โอ้ดาวิดลุยนะฮะ กูมีแล้วกูมีดาวิดลุยแล้วหรือว่าเกนดูซี่วะดาวิดลุยนะโอ้ผมหายไปครึ่งนึงด้วยจัดมาดีแบบบอลดำอ่ะ
จัดมาดิ
วิทำไมธงแปลกๆโว้ว ใครวะเนี่ย บาเยิร์นบัวเต็งใช่ไหมเบอร์ยี่สิบสี่หรือว่าโตริโซ่วะโตริโซ่นะโอ้ เท่าไหร่วะ stat เท่าไหร่ไม่เอาแปดสามนะเพื่อน แปดสามอยู่ดีเออบอลดำออกนี่คือเรา achievement สำเร็จนะบาแพ็กสุดท้ายนะผม จะออกไหม ไม่น่าออกนะลีกสเปนบอลทองเหมือนเดิม โกยแกหรือว่ากองหลังวะ เบติสแน่นอนครับเอ้ยแต่เบอร์เบอร์เอ้ยเฟกี้ เบเฟกี้ว่ะแต่กูมีกลางลุกเยอะแล้วเอามาทำไมเนี่ยหรือว่ามันเป็นกองหน้าวะ ก็กลางลุกก็มีแล้ว โอเคมาก็แพ็คสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะผมไม่รู้ว่าจะเปิดแพ็คอะไรดี ตอนนี้ก็จะมีแพ็คของบาร์เซโลนาที่ผมเปิดไปแล้วนะแล้วก็เหลือเป็นแพ็คของแมนยูกับอาร์เซนอลนะเดี๋ยวเราไปดูที่อาร์เซนอลก่อนเลยนะผมว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผม ก็เริ่มที่ตัวสุดท้ายก่อนละกันผมก็ไม่ได้นายนะฮะแบ็คขวาบอลทองแปดสิบสามนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยใครว่าตัวใหม่อ่ะ อ่ากาเบรียลมากาเยสนะครับผมใช่ป่าวว่าผมเรียกชื่อถูกป่าวะ อ่าแปดสิบหกเลยนะยึดขี้ อย่างเอาอ่ะแล้วก็แบ็คขวาเป็นเฮกตอร์เบเยรินนะครับผม stat แปดสิบเจ็ดนะมันเก่งขนาดนั้นเลยเบเยรินต่อมานะเซบายอนนะผม ซี เอ็ม ผมก็ต้องการเหมือนกันนะก็มันก็ได้แหละแล้วก็เป็นวิลเลียมแปดเก้าเลยนะเล่ยังเถื่อนวิลเลียมแปดเก้าแม่ง stat เขาเท่าซัวเรสเลยเนี่ย อันนี้มันเป็นการ์ดพิเศษนะมันก็เลยจะ stat เยอะหน่อยนะฮะแล้วก็แบรนด์เรโน่นะฮะเหนียวหนึบเหลือเกินเจอในเกมนี่โคตรเหนียวเนี่ย อันนี้เป็นการ์ดของ ไม่ใช่การ์ด base player เลยนะมันเป็นการ์ดอะไรนะไอ้ featured player นะค่อนข้างที่จะ stat ค่อนข้างจะเถื่อนนะแล้วก็แซดแปดเก้านะฮะแล้วก็โอบานะโอบาเก้าสิบเอ็ดนะผมแพ็กแมนยูค่อนข้างจะอืม เป็นแม็กทอมิเน่นะแปดสิบห้านะฮะ ลูกชอก็เวลเท่าไหร่เนี่ยเวลสามสองนะฮะแล้วก็อ่ากล้องหลังก็เป็น ลินเดเลิฟนะฮะป๊อกไม่ใช่ป๊อกบาร์อันนี้มัน มักเซียเนาะจริงๆผมก็อยากได้นะแต่คือกองหน้ากูมีเยอะแล้ว แล้วก็เป็นอ่าฟันเดอร์เบกนะครับผม เพิ่งย้ายมานะฮะก็ <laughs> ไม่ได้ลงเลยความเป็นจริงนี่โคตรเศร้าเลยก็ต่อมาก็เป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะแปดสิบเก้าเลยนะโอ้การ์ดพวกนี้มันเถื่อนอย่างเนี้ย แล้วก็เป็นบรูโน่เฟร์นันเดสนะผมตัวฮอตฮิต ถ้าเทียบกันแล้วผมว่าไปเปิดแพ็คอาร์เซนอลดีกว่า คืออันนี้มันจะจำกัดนะว่าจะเราจะเปิดได้แค่สามแพ็คนะผมก็คือถึงเราจะเติมเท่าไหร่แต่มันก็ limit ให้เราแค่สามแพ็คนะฮะข้อความบุเข้าไปกัน แล้วก็ โกแล้วผมเป็นดาวิดดิเกอานะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเถื่อนนะฮะเถื่อนถ้าเทียบกันแล้วผมว่า <laughs> เปิดของอาร์เซนอลดีกว่านะฮะ โอเค
ผมอยากได้เซบายอสครับ
เซบายอสไม่งั้นก็อ่ามากาเยสนะฮะ จัดมาดิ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 เซบายอสครับอยากได้เซบายอส ถ้าโอบามานี่ไม่น่ามานะโอบา บอลดำครับ โอ้ธงธงน่าจะเป็นลากาเซตว่ะเฮ้ยเซบายอสว่ะเบอร์แปดเซบายอสโอเคโอเค เอาครับเอาอยากได้พอดี โอ้พูดแล้วมาว่ะ โอเค อยากได้กองกลางอยู่พอดี ถือว่าโอเคนะฮะ thank you โคนามิโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ success นะได้ตัวที่เราต้องการนะผมผมต้องการเซบายอสนะผมต้องการกองกลางอยู่พอดีถือว่าโอเคนะฮะไม่กองกลางก็กองหลังนะฮะกองกลางรุกกูเยอะแล้วนะฮะกูต้องการ ซี เอ็ม ปกติ อันนี้ก็ให้กู retire อะไรเนี่ยโอเคก็ ผมคิดว่าจะทำซีรีส์เปิดแพ็คอย่างนี้เป็นคลิปละเดือนแล้วกันนะผมก็ ติดตามเราดูได้เลยนะในเดือนหน้าเราก็จะดองแพ็คแล้วก็มาเปิดแบบนี้เป็นทุกเดือนนะผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ขอบคุณที่รับชมความ ขี้บ่นของผมนะก็ถ้าใครชอบยังไงถ้ายังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ติดตามเราด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแล้วก็ติดตามผลงานเราอะไรกันได้นะผม ก็ หรือใครอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถโดเนทกันได้นะตาม True Wallet ที่ขึ้นอยู่นี้หรือว่าตามที่ link description อ่าก็สามารถเข้าไปโดเนทกันได้นะถ้าอยากจะสนับสนุนอะไรนะครับผมหรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมก็แค่ดูก็เหมือนเป็นการสนับสนุนเราอีกช่องทางหนึ่งแล้วผมแต่ถ้าใครมีก็ไปโดเนทก็ได้นะฮะ <laughs> โอเคเจอใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย See ya.